อันนั้นแม่แข่ง
หนึ่งที่อยู่ลุงพันเดี๋ยวมือเอา ไม่โคตรตกเขา
โอ้แสดงยังแกเนาะ
อันลุงพันแข่งกันดำน้ำมึงรู้
ลุงสิโจกด่าเพิ่นแล้ว
เครื่องบินมาแล้วครับ เอฟ ซี
น้ำยังยัง
ตอนนี้ลุงพันกับลุงพลนะครับ กำลัง อุ้มขี้ตมอยู่นะครับ
โทรศัพท์มาถ่ายให้นะคว้าโทรศัพท์อยู่ในอัน รถ
เขาเป็น
พี่พี่ตะวันเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยรถคุณลุงนั่น
ลุงพันเจอปลาบูไหมลุงพัน
ต้องดูแลกันแล้วนะตอนนี้ไม่มีใครไปเอาให้เรานะ
ลุงพันเจอปลาบูไหม เจอปลาบูไหม
ยังไม่เห็นแล้วอะไร ถ้าพี่มนาลงมางมเนี่ยอาจจะเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวหาเครื่องบิน
หัวดำ
เอาคอนเทนต์เอฟ คอนเทนต์ เอฟ ซี ดูหน่อยเครื่องบินมาแล้ว
เครื่องบินมา
การตัวประมาณจะบาท
ลุงพันนี่เป็นรถ
ลักซอรี่อะไรเนาะ
นี่อันนี้ต้องค่อยได้ยอดวิวหลาย หนึ่งสอง
มักยกได้อยู่นะ
มักโจกไป
เย็บไม่ได้เลยรุ่นนี้เลย
บอกกำลังลุงมนกำลังไอ้ยกจอบนะแม่มาถอยก่อน สับ
ติดใจ
เฮ้ยอีหยังอันนั้นน่ะน่ะน่ะ
นั่นน่ะ ไม่
ไม่
ต่ออันกิ่งไม่
เอาคนแล้วว่ากระโปรงไหม
โอ้เพิ่นคือว่าเป็นอีหยังได้พี่น้องอาปากอยู่นะ
อย่างดีเลย
บัวแล้วไปมาแล้ว
เนี่ยพี่
มองคอยปูก็ติดผู้เดียวเนาะ
ติดตามสับตะไคร้เพื่อนนำ
มันสับตะไคร้อะไรมันทำเอง
เอาก็เปิดขึ้นมาถ่ายแล้วเนี่ย
เจอโทรศัพท์เจ้าหมดเวลาพอดี
หมดเลย
ท่านเป็นยังไงอุณหภูมิในน้ำ
โอ้ย
ไหลป่ะนะ
ไหลครับ
โอ้ยไหลจวดเลยคุณลุง
ความเย็นประมาณกี่องศา
ไหลไหล
คักขนาดเลย
ลุงพันปั้นแม่
นี่ทั้งเทิงนี่มันจะออกแบบอุ่นสูดเลยนะแต่ข้างล่างเย็นจ้อยเลย
ปล่อยว่ามัน
แสดงว่าตอนนี้กำลังเย็นหำ
แน่นอนแน่นอน
ลุงพันปั้นแม่ ปั้นการ์ตูนไทยบ้านนอก
ปล่อยว่ามันสูง
บ่แม่นเจ้าเหี่ยวตี
เอาลงอีกสัก
ลงอีก
สักยี่สิบเซนนี่ผมว่าพอดี
ลุงลงไปนี่เหี่ยวแล้วบ่นี่ เพราะว่าเราเราเหี่ยวแล้วล่ะเราเบิ่งส่งแล้ว
โอ้ยตอนนี้น้ำมันก็จะมา ตอนนั้นนะน้ำมัน ตอนน้ำมันเต็มแต่มันก็ซ้ำกันเลยแล้วมันจะไหลบาทันเดียวนี่ ยกก็ยกลงพอซ้ำกันเลย
ทีนี้ก็พวกเราทำเสร็จก็ฝากพี่น้องยูทูบเบอร์กลุ่มได้มา
แต่ละคนเนี่ยก็ขุดดินจุกๆหายไปหมด บางคนขี่รถมาบ้าน
ไปกินข้าว
โอ้ยเห็นแล้วขุดเห็นแล้วขุดดินพันจะกินข้าว
เป้งเก่ง
เอาท่านเฮ็ดเวียกว่าพานอนเว้น
เป้งเก่งนี่มันดาราอยู่ก่อน
เขาบอกว่าคนที่ทำคือคนเก่งคนดีแล้วไม่ทำเลย ก็พี่น้องยูทูบเบอร์ก็บอกว่าให้คุณลุงเป็นตัวแทน
ลุงพันต้องเอามือแรดหน่อย
โอ้ได้ครับได้ เดี๋ยวเลย
ไปว่าแบบ
โอ้ยแรกก่อนแรกก่อน ลุงจิมมี่เด้อลุงจิมมี่เด้อ
เอาแล้ว
อ่ะครับเชฟครับถอดถอดเลยฮะ
อะไรครับ
ถอดให้หมดเลยฮะแล้วก็กระโดดลง
โอ้ยจะดีนะ
เอาสักหน่อยอาบน้ำสะ
ครับวันนี้มาหาลุงพลครับผมท่านผู้ชม
ยัง
มาหาลุงพล
จะไม่ถึงน้ำ
ไม่ไม่ผมจะดราม่าคุณนี่แหละ จะดราม่าพามานามารับทราบข้อกล่าวหาครับท่านผู้ชม บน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 แนวแนวแนวอยู่บนอยู่บน
แล้วเราจะข้ามมาได้ยังไงล่ะเนี่ยพี่น้องกางเกงหลุดแล้วเฮ้ย กางเกงหลุดทำยังไงนี่
อ้าวลองขึ้นมาตรงโลมันไงบอ
โอ้ยตายตกใจ ตกใจ
ตกใจครับเจ้าของ
เจอปลาข้อด้วยเจอปลาข้อไง
คอหน่อย
ไปว่าค่อยจ๋า
ปลาคอกั้ง
ไปเอารองเท้าสิก่อนพี่น้อง
มุดน้ำเลยขึ้นในนางนะด่าง
โอ้ยมันเย็นแน่ป่ะนี่
กันเชียงกันเชียง
มันเย็นข้างล่างคุณลุง
เจ้าก็เดินขึ้นมาบนดินแล้วก็ไปเอาแค่นี้
เอาทางนั้นบ่
อ่ะลุงพันธุ์ก็
โอ้ยลอยไปก่อน
กำลังมุดน้ำครับตอนนี้อากาศมันร้อนเนาะ
ว่ายน้ำแล้วเนี่ย
นักว่ายน้ำครับไปข้างนอกครับ
โอ้ย เย็นแน่เนี่ย
เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วแก่แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งนะ
เออ
นี่ไม่ใช่เลยลุงพัน
มันจะคิวอีก
จะโยนแต่ห่วงยางให้เจ้าเลย
พุงก็ยังใหญ่อ้วนเอาไม่ไหว อ้าว อะไรอ่ะไม่มาต่อยเหรอ
กลับมานาก็มานะครับท่านผู้ชมมานาก็มา ไปไหนก็เจอแต่มานาเนี่ย คุณพาผมไป เที่ยวที่อื่นบ้างสิคุณมานา ดู ได้มาต่อยครับ
ไป
ไปไหน
เดี๋ยวผมไปส่ง มามามานี่มา ขึ้นคันนี้ไปแล้วกัน
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
ถึงไหมคันนี้ไปถึงไหมคันนี้
โอ้ คุณให้ผมไปจริงๆเหรอ
คันเนี้ยเอาคันนี้ไป
มานามาส่งรถผมอีกแล้วครับท่านผู้ชมส่งอีกแล้ว
บ๊ายบายนะ ปลอดภัย
เจอกันใหม่ครับแปดนาทีแล้วใช่ไหม
โอ้โหครับ ขึ้นรถดำเลยทุกคน เออเดี๋ยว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  นี่ก็เป็น บรรยากาศวันนี้ครับทุกคน
นี่เขาก็ส่องไปทางนู้นก็ส่องดูมันเขาทำอะไรกันดูเบื้องหลังดูเบื้องหลัง
โอ้ปิงจับขา
มวลน้ำมหาศาล
อ่ะวันนี้ครับออกมาให้มาหน้าครับพี่น้องครับ เอา
มันนายแล้วครับ
พันเท่าไหร่นี่
พันสองห้าสิบ
ทานตะวันแม่ผู้ใหญ่ออก
ออกแล้วครับออกเป็นหญ้านะครับ
ฮะ
ออกไป ลุงถามว่าดอกทานตะวันของแม่ผู้ใหญ่ออกหรือยังเนาะ
ตะกร้ารถไฟที่กลายเป็นนักเรียน
เอา
ไปจอดที่ไหนมีขวดน้ำที่นั่น ไฟคือจังหอน้ำมาเองอยู่นะสนะ
ขอบขอบคุณที่ให้บริการ
ก็สิเอาอันตะกร้ารถออกแล้วเด้อ
พันโดดซ้ายนี่ดูลุงพัน
ไปจอดอยู่หม้องใดมีแต่ขวดน้ำเลย
เอาไปลงคลิปบ่ ไปลงคลิปบ่
คลิปนี้นะคะก็
ครบแปดนาทีแล้วนะครับทุกคนครับกำลังจะไปลงคลิปนะฮะตอนนี้ฮะ
โอ้อยู่ตรงนี้เลยถ้าน้ำไหลตลอดนะปลาน่ะ
ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณ
ก็แหมาห้าวเลย
ร่มด้วยเนี่ย
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง ก็ ออกมาหน้าครับพี่น้องเนาะวันนี้ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะก็คือ เชฟยันเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับ มาให้กำลังใจคือวันที่ สามสิบ เนาะ วันที่ สามสิบ เนี่ยก็มาเยี่ยมมายามครับไม่ได้มาอยู่ประจำนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้มาอยู่ประจำคือมาเยี่ยมมายาม มาเยี่ยมมายามชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แล้วก็รอนู่นแหละจนถึงวันที่ สามสิบ เนาะ สามสิบ เนี่ยก็คือที่หน้าศาลมุกดาหารเสร็จ พี่เขาก็จะเดินทางกลับนะฮะ จะเดินทางกลับนะฮะ แต่วันเนี้ยระหว่างเนี้ยระหว่างที่ ยังรออยู่ก็จะ เนี่ยก็ จะอยู่ทุ่งนาลุงพลประมาณนี้ครับทุกคน นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วย ในฐานะที่แอดมานาก็ อยู่ในพื้นที่เนาะแล้วก็รู้จักกับพี่เขาก็เลย อาศัยดูแล take care นะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่มีรถนะครับ ให้แอดมานามาดูแลนะครับแอดมานาก็เต็มที่ เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาผมไปบ้านเขาเขาก็ดูแลผมเต็มที่เหมือนกันนะครับ ก็เลยเอานะในเมื่อพี่เขามาเราก็ต้อนรับเขา ตามที่เขาเคยดูแลเรานะต่างคนต่างเคยดูแลกัน นะครับ จนกว่านู่นแหละครับผม วันที่สามสิบ เสร็จ ที่คดีที่ศาลมุกดาหารพี่เขาค่อยจะเดินทางกลับกรุงเทพนะ แต่การเดินทาง นะครับ อาจจะเป็นแอปนาเดินไปทางไปส่งนะครับ สองสามวันเนาะเสร็จวันที่สามสิบอาจจะเดินทางไปส่งที่กรุงเทพนะครับ ที่กรุงเทพไปส่งพี่เขาเสร็จก็ ค่อยจะเดินทางกลับมาเนาะมาที่จำปาดงนะ อนาคตข้างหน้าค่อยว่ากันต่อไปแต่ที่นี่นะ เราก็นะยังเหมือนเดิมครับพี่น้องสุผู้สุคนเนอะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับวันนี้ทุ่งนาลุงพลครับ สวัสดีครับฝากสินค้า ที พี Skin ครีมบำรุงผิวหน้าเนาะ ซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนนะครับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะ แล้วก็เซรั่มบำรุงผิว ที พี Skin ชามาดีพิษนะฮะ ชาสมุนไพรนะฮะแล้วก็รีอา ผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ที พี Skin นะครับ ส่วนสินค้าของแอดมานาก็ขอฝากทุกคนไว้นะเด้อพี่น้องสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกปวดหลังปวดเข่า นะ เส้นพลิกเส้นจมนะฮะเล่นกีฬาออกกำลังกายใช้ฉีดพ่นแล้วนวดเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ฉีดเอาไว้ทาเอาไว้นวดเด้อนะครับสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะครับพิมพ์คำว่าสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยขวดสีเขียวเนาะ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับมีขายที่ Lazada Shopee เจ ดี Central ครับ ขอบคุณครับ